สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ PAWLY`STUDIO นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Hill Climb 2 นะครับซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกม รถที่ ซึ่งมีภาค1กับนี่ภาค2มาแล้วครับมาแล้วนะครับ และผมก็เพิ่งมาแคสวันนี้ครับ ซึ่งภาค2นี้สามารถเล่นโหมดออนไลน์กับออฟไลน์ได้นะครับนี่คือโหมด ออฟไลน์นะครับซึ่ง รถนี้มันก็จะปลดล็อกตามนะครับแล้ว เราสามารถ เปลี่ยนชุดเปลี่ยนอาวุธให้เปลี่ยนชุดเปลี่ยนสีรถเปลี่ยนอะไรให้รถได้นะครับ เปลี่ยนเกงอะไรให้รถได้นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นโหมดออฟไลน์นะครับ ออนไลน์ซึ่ง โหมดนี้ก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับ ผมขอรับรางวัลก่อนครับ เราไปเล่นกันเลย ตอนนี้ผมก็ได้รถนี้แล้วครับ กดสตาร์ทไปเลยนะครับ นี่ครับมาแล้วครับ มันก็จะเป็นโหมด ออนไลน์แต่ว่าเกมนี้ก็เล่นกับเพื่อนทางเฟซได้แต่ผมเล่นไม่เป็น มันก็เหมือนภาค1ครับแต่แค่ ภาพมันสวยขึ้นกว่าเดิมนะ ภาคนี้ก็ทำรายละเอียดได้ เหมือนมากครับ มีทั้งวัวเสียงวัวนะครับ นี่ครับวัว ไอ้ย่อได้ที่5ครับไอ้ได้4 จริง เราจะแข่งทั้งหมด กี่รอบครับ3 รอบ แต่ละคันนี้ใช้รถเหมือนเราเลย เอาละครับเราก็มาต่อกันเลยครับ ตอนนี้ อาจจะแพ้ก็ได้ มาที่3แล้ว ซึ่งเกมนี้ก็ให้ หมดออฟออนไลน์ก็ให้รับเหรียญนะครับ ได้ที่3บ่ ให้รับเหรียญนะครับ เพื่อที่ พอเราได้เหรียญครบ10เหรียญแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะ ได้กล่อง ของขวัญกล่องมานะครับเขาจะให้พวก หมวกเลยนะครับ ทำไมได้ที่สุดท้าย เรื่องแหลกมันก็อย่างนี้แหละครับเอ้ย แพ้นะครับ ไม่น่าเลย นี่ครับตอนนี้ผมมี เล่น ตอนนี้ผมมีอยู่5นี่ครับตรงนี้ครับตรงกล่องสีแดงนะ ซึ่งถ้า เราแพ้นะครับตรงเนี้ย ตรงวงกลมที่เนี้ยมันจะ ลดไปเองครับ ซึ่งวันนี้ผมต้องขอรีวิวเพียงแค่นี้ครับส่วนถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บาย